คือท่านผู้ชมก่อนจะไปดูคลิปเดี๋ยวผมขอพูดนิดนึงนะว่า เสียงในคลิปผมอ่ะมันจะแปลกหน่อยเพราะว่า คือมันจะมีสองเรื่องก็คือเรื่องแรกนะอ่ะ ผมอ่ะเออเขาเรียกว่าทำหูฟังหายใช่ไหม คราวนี้หาไม่เจอหาไม่เจอปุ๊บทำไง พูดไม่ พูดใส่สดเลยท่านผู้ชมบางคนเดี๋ยวจะมาคอมเมนต์บอกอีกว่า เอ้าแล้วที่ผมพูดอยู่นี่คืออะไรอ๋อมันก็ไม่มันเป็นไมค์ที่ไว้ต่อกับคอมต่อกับโทรศัพท์ไม่ได้ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือช่วงนี้ผมเขาเรียกว่าทำงาน อย่างเดียวเลยว่าจะทำงานแล้วก็ นอนน้อยฮะเสียงแปลกไหมล่ะ โอเคแค่นี้ฮะไปดูคลิปกันได้เลย ก็เอาโดยรวมนะท่านผู้ชม ตั๋วอะไหล่ซัพพลายหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดใบเอ้ยเดี๋ยวเพิ่มอีกใบหนึ่งดีกว่า ปึ๊บนี่ ก็โดยรวมนะท่านผู้ชมมูลค่าของเนี่ย ตั๋วอะไหล่ซัพพลายเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยสามสิบสองใบเนี่ยมูลค่าประมาณนะครับ หกพัน บาทกว่าๆ หกพัน เลยทีเดียว นะฮะซึ่งวันนี้ผมจะมาเนี่ยฮะ มันมีเพิ่มอะไหล่ drop เนี่ย สี่เท่าเอ้ยอะไหล่ทะเลลึกนี่หว่า อันนี้จะเพิ่มเท่าหนึ่งเลยนะท่านผู้ชมจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อยากกดรีเซ็ตแป๊บ โอเค ลาก่อนหนึ่งร้อยสามสิบสองใบ เจอกัน ปื๊บโอ้ โอ้แต่ไม่มีซอมบี้แมนว่ะกด กดซ้ำครับ ปืบ อันนี้แปลก ไอ้ข้างนอกนี่ก็ดังจัง ว้า ขอโอ้ขอไอดอลเฮ้ยนี้ดีดีดี เฮ้ยโลยุติธรรมอ่ะเฮ้ยปกติมันออกยากมากเลยนะท่านผู้ชม คือแบบออกโคตรจะยากอ่ะแต่รู้สึกมันออกง่ายจริง เนี่ยท่านผู้ชมที่เห็นแบบกดหลายๆรอบอันนี้แบบ นี่คือออกง่ายเหรอจริงๆแล้วแบบแทบจะไม่ออกเลยว้าวได้คอได้โซเทลึก ปืบ อือหือ โอ้ได้สองอันเลย เฮ้ยเดี๋ยวแปลกโอ้คอโอ้โหคอซอมบี้แมน โอ้ได้โซโลหิตด้วย อือหือ ปะเอาการ์ดอัพดาวด้วย แป๊บ อือหือได้มากี่ใบวะเนี่ยได้มาหกใบฮะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชม ปื๊บ ทะลวง นี่ คอจีนอตเวลสอง อัพอีก ป้าบ ป้าบ เอาอะไรดี เอานี่ละกัน ป้าบ นี่ฮะดูดิ จริงๆผมมีอีกเยอะนะ แต่ต้องรอแบบสะสมเพิ่มก่อน <laughs> ไม่ไหวจริงๆฮะ มันเยอะ พลังขึ้นเยอะอยู่แหละท่านผู้ชม ไงบ้างฮะท่านผู้ชม ถ้าใครที่ดองนะฮะ ใครสายดองแล้วแบบได้มากี่อันก็บอกกันด้วยนะฮะ คอมเมนต์กันได้นะฮะ นอ ก็ผมโดยรวมนะ ได้มาแบบไม่ได้น้อยเลยนะ ถือว่าแบบโอเคนะ เนี่ยดูดิ ได้คอแบบ เนี่ยดูดิ ซอมบี้แมนได้มาเยอะพอสมควรเลยเนี่ย มีไว้สั้นๆหน่อยละกันครับผม เดี๋ยวผมมีคอนเทนต์อื่นจะทำด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ